ไอ้ไก่มึงหาพ่อมึงไอ้สัตว์
อุ้ย
อ๋อโทษทีคิดดังมาหน่อย
โทษโทษทีเพื่อนไม่ได้คุยกับคนดูดัง
ไอ้ อ๋อ อ๋อ <laughs> ก็ดีไงคนดูบอกคนดูบอกให้คนคนดูพิมพ์ที่บอกไอ้เหี้ยมึงรีบกลับมา stream ดิไอ้สัตว์อย่าทำตัวแบบไอ้เหี้ยแบบมึนๆนะไอ้คุยเข้ามาพูดจาสุภาพสุภาพคงครับคงครับคงครับพ่อมึงดิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไม่บางทีเราก็โตแล้วไงเพื่อนเราสามสิบ
โตเหี้ยอะไรคุยยิ่งโตยิ่งปัญญาอ่อน
ตัวไม่ตัวตัวตัวแล้วเป็นไงพี่ไกด์
ไงโตโตแล้วไงเออ
คุยมึงไม่รู้เหรอยิ่งโตยิ่งรู้รู้จักตัวเอง
ไอ้ไกด์ไกด์อ่านเทียดิ
เออเออเออได้เพื่อนได้
เออยิ่งโตยิ่งรู้จักตัวเองเว้ยกูบอกเลยไอ้เหี้ย กูยิ่งโตกูไม่ยิ่งสุภาพหรอก
ผมไม่เอาเพื่อนเอาเลย เอาเลยเพื่อนรัก
ไอ้เหี้ยของดี
ไอ้เลยไอ้
หามาให้แม่งไม่เอา
ไอ้ไอ้ลงลงไหนดี
ไอ้เหี้ย
อ่ะเอามึงอยากลงไหนมึงอยากลงไหน
เอาที่ที่กูลงลงแบบว่าเราไอ้
เฮ้ยโอ้กูโถมึงมึงตึงไม่ออกโพชังกีมึงอ่ะไอคิวซีมึงอ่ะ
อ่ะเย็ดแม่พูดเองนะ
โอ้
โห
ไอ้
เออ
นานจัดนานจัด
พูดเองนะไอ้เฮียมาไอ้สัตว์มา
จัด
อะไรเหี้ยไมต้ากูไหวนะ
เย็ดแม่มาเดมาเดมาไอ้เฮียมาไอ้สัตว์มา
เออ ไอ้เหี้ยก็มึงมึงมึงอะไรมึงแชมป์เอแพคไม่หรอคุยอะไรอะโพชิกีอะ
ไอ้น้องกูมันไม่ใช่มาดิเย็ดแม่เย็ดมามาตัดทีมกูเก่งไอ้เฮียมาดิมาไอ้สัตว์มา
เอ อเหี้ยไอ้คุย
มาไอ้เฮียไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยแชมป์เอแพคมึงคุยแล้วมึงโถไม่หมดสตรีมสไนท์ไอ้สัตว์ในโพชิงกีอะเพื่อนกูแชมป์เอแพคเอ็ดแม่ได้หมดทุกตัวนะไอ้เหี้ยกูพูดแค่นี้เลยไอ้สัตว์
ไอ้แบบ โอ้โห แม่
โอ้
กู
เป็นไง
โอ้แม่เย็ด
ว่าแล้วแม่เย็ดเดี๋ยว
ไม่พี่พี่เย็นพี่ใจเย็นผมกับพี่เฟิร์สไม่ไหวนะ
พูด
อ๋อ
เออกูไม่ไหวมึงตีไปเลยตัวฟรีอ่ะมึงตีไปเลย
เออ สองคนนะพี่พี่เล่นเหมือนเหมือนพี่เล่นสองอะเหมือนพี่ทูแมนอะ
เออ มึงตีไปเลย มึงตีกูฟรีไปก่อนเลยอ่ะ
ดูจากการโดดร่มแล้วของกูน่าจะถึงก่อน
เนี่ย
อืมไอสัตว์
ถึงก่อน
เห็นไหมดูจากการ landing เย็ดแม่มามามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโทษโทษโทษนะ
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ถึงก่อนกูเหรอวะ กูดึงจอเลย
บ้านสามชั้นได้นะเอาไปเลยเอาไปเลยเดี๋ยวลงบ้านนู้นริมแม่เดี๋ยววิ่งขึ้นไปสวนนะ
โอ้โอ้โดนโดนมวยไทยโดนมวยไทยโหลเฮล
หาปืนหาปืนก่อน
หาไม่ได้เนี่ยโหลเนี่ย
วิ่งมาวิ่งมาเอาโอ้ยเหี้ย
สองหนึ่ง
ดาดฟ้าเหรอหรือว่าไง
ดันฟ้าดันฟ้า
โอเค
ลงชั้นสามแล้วพี่ ชั้นสามไม่มีปืน
ประมาณสอง
นึงใจเย็นนะ
แม่งไม่มีให้แม่งไม่มีให้สักชั้นเลยอ่ะ
เฮ้ยบ้านบ้านบ้านกูปืนลืมเลย
ออกมา
น่ะตัวนั้นตัวเดียวเลย
แต่พี่ดีได้ดีได้ชุบได้ชุบได้
อ๋อเราเล่น normal นี่หว่า
ใช่ใช่ใช่
บ้านกูปืนลืมเลยพวกโอ้โห
เล่นให้มันโอ้ โอเคโอเคโอเคกูได้ละกูได้ละ
ห้าหกกระบอกอ่ะ
โอ้ยเหี้ยปืนเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาจริง จริง
ไม่พี่เอาไปทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใครยิงกูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเยอะจริงเยอะจริงเยอะจริง
เฮ้ยเอ้าไอ้ไก่ ใครอ่ะ
ไอ้นั่น
ในบ้านนี้บ้านมาผมบ้านมาผม
ไปนั่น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  ไม่มีเกาะด้วย
ไอ้ที่กูรู้ว่าเพื่อน
กูกูน้ำมีไว้กูน้ำมีไว้
บาติกสี่บาติกสี่อยู่ระหว่างกลางเฮ้ยเปิดประตูจะมาจะมาซ้ำกู
สี่ สี่เอ้ย ดดดดดด
เออคุยอะไรล่ะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เจอเพื่อนกูดิไอ้เหี้ยใช้เอแพกอะไอ้เหี้ยมึงทำไมวะไอ้สัตว์ใช้เอแพกอะไอ้เหี้ยไหวป่ะโมจิกี้ไอ้เหี้ยมึงเนี้ยดีโดนซ้ำไปเดไอ้สัตว์
เงี้ยไอ้เงี้ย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  แม่ปืนปืนดีดเหลือเกิน
ไม่
ปืนแม่งดีดมากอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ ไม่ไม่ไอ้ยากูเห็นพี่ไกด์ปืนดีดขึ้นฟ้า
<laughs>
ไอ้ไก่
เฮ้ย
ไปล้ำมาล้ำไปตัว
เร็ว
เรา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 
ล้ำไปตัว
เอ้
เอ้ยเฮ้ย
แปดหมดแปดหมด
ย
เชี่ยวไหวกับเพื่อนกูปะไหวไอ้สัตว์ใช้ไม่แผกไอ้เหี้ย
มันเปิดใบด่ากูด้วยเฮียมึงนะ
คุยใช้ไม่แผกเว้ย
ใช่มันเปิดไม่ได้ไปไกลเหรอ
มันมันมันเปิดมันพูดมันพูดถึงมึงอ่ะเมื่อกี้
ใช่เหรอ เฮ้ยใช่เหรอพูดถึงกูเหรอ
มันบอกว่าเรื่องมันเรียกชื่อมึงอ่ะ
เฮ้ยใช่เหรอ
เดี๋ยวสไนด์นี่
เสียงใครอะแป๊บนึง
ใช่เหรอมียาปะไอ้ไก่
เอ้ยใครวิ่งอยู่อะเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไกด์
ไอ้ไก่มียาปะ
เฮ้ย เพื่อนมีมีมี
เออขอขอขอหน่อยขอหน่อย
เอ้ยมันอยู่ไม่บ้านกูก็บ้านซิกซี่เนี่ยแหละโอ้ยชัดเลย มันแกะสลักระเบิดเพื่อน
โอเคโอเคโอเคไหวชิวไหวชิว
เฮ้ยใจเย็นเพื่อน
บ้านติ๊กซี่เหรอ
ยากมั้ง
เออเหมือนเหมือนจะนะ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
กูขอเก็บของกันไอ้สัตว์แป๊บนึง เย็นนะเย็นนะ
หาตัวดิไอ้ไก่เมื่อกี้มึงโดนอยู่ซี่หลังยิงปะ
ใช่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 บ้านบ้านเล็กมีนะเว้ยเพื่อน
บ้านเก่ามึงปะ
เออ นะเพื่อนกูขอเก็บของ
เดี๋ยวกูขึ้นหลังคาแบบ บ้านเรียงมีเหรอ
มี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 ตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งเมื่อกี้มันยิงกูเอ้ยกูเจอละมันมีบ้านนู้นนะมันมีมันมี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 
ไปไหนนะ
มากูมากูเฮียอะไรวะเนี่ยกูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเย็ดแม่ก็จะรู้เรื่องไอ้เหี้ยมันวิ่งไปไกลละ
เอาเฮียอะไรวะเนี่ยไอ้จัด
เอาเบอร์แล้วมั้ง
เฮ้ยใต้บ้านกูเหมือนจะไม่มีแล้ววะ อยู่บนหลังคาบ้านกู เฮ้ยทำไมปืนมันเป็นไงวะ ดีที่อะไรวะอยู่ในบ้านนี้ชั้นสองตัวนึง
เป็นไง
อยู่ในบ้านที่หนึ่งชั้นสองเลย
อ่าฮะ
เจ็บปะเจ็บปะครึ่งหลอดได้อยู่ อยู่ในบ้านเลย
ใครปรับ setting กูว่าปืนมันดีจังวะ
บ้านอะไร เอ็ม ซี หก อยู่บ้านนี้ เอ็ม ซี หก บ้านบ้านติ๊กหนึ่งตัวหนึ่ง
เฮ้ย ไม่เย็นยิงแน่
เจ็บมากบ้านนี้จะน็อกแล้ว โอ้โหเหลือหนึ่งไอ้เหี้ยหรือทำไมวะ
แล้วมาส้มเหลือหนึ่งนะ
มีอีกปะตรงไหนอีก
มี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 
แล้วก็บ้านนี้แล้วก็บ้านนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยไข่แดงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์แรงนะยิงกูแรงมาก
<laughs>
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
ชั้นสองไอ้ไกด์
มันจะยิงชั้นหนึ่งเพื่อนชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
อุ้ยสไนสไนบ้านนี้
กี่ตัวเนี่ยไอ้เหี้ย
หน้าสามตัว
สาม
แม่ดำแดงกูเดินเลย
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากอยู่นี่อยู่นี่
นำมาร์คหนึ่งเจ็บแล้ว
ล้ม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 ตัวนี้น็อก
ข้างไหนล้ม
โดนมัดไหน
ติ๊กหนึ่ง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 
มาร์คหนึ่งมาร์คหนึ่งน็อก
ยังอยู่ในบ้านนะ
เจ็บแล้วเห็นละ
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บปันนี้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 เจ็บไอ้กินชาร์จชาร์จได้กินมาส้มเจ็บอันสองอันสอง
เออเห็นละ เห็นละเห็นละ
โอ้โหโอ้โหเกือบแล้วเย็ดแม่ กูชิดแล้วนะ
สองตัวไกด์ บ้านกูสองตัว
บ้านกูมีนะบ้านกูมีนะ
เออ ไอ้ไอ้กินล้อมได้ปะ
ล้มหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวบนบ้านนะเดี๋ยวบนบ้านบ้านมาร์คหนึ่งอะ
กูล็อกอยู่
ตายตายตายบ้านกูบ้านกูน็อกบ้านกูน็อก
ไอ้เดี๋ยวตรงนั้นไอ้
บนบ้านกูตัวท้าย
ตัวท้ายแล้วตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย
เฟิร์สเฟิร์สเดิมดิเฟิร์สเดิมดิเฟิร์สเดิมดิ
แป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงมันล็อกปูเพื่อนมันล็อกปูแป๊บนึง
บนบ้านกูบนบ้านกู บนหัวกูเลยบนหัวกูเลย
ไม่มันดักบันไดอยู่
กูแฝงให้กูแฝงให้
มาดิ
วิ่งกูวิ่งยากกว่าเพื่อน
เฮ้ยเดินเดินไปหาไปไปบันไดบันไดบันไดกินบันไดตรงบันไดเลยกินลงมาแล้ว
ลงแล้ว
สวยสวย
เรียบร้อยห้าจบ
วู้เก็บไปแล้วเก็บเก็บบูชีไปแล้วชุบได้ชุบได้
ลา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 กูยิงโดนได้ไงเนี่ย
วู้ฮู้ วู้ฮู้
ไวเหมือนกันนี่หว่า
ทุยทุยทุย
ไปไปชุบน้องกัน
สัตว์พูดแค่นี้แหละไอ้เหี้ยใครไหวกับเพื่อนกูใช้ไม่แพ็กไอ้สัตว์
สุดยอดเพื่อน
ได้ทุกตัวไอ้เหี้ยใช้ไม่แพ็กใช้ไม่แพ็กคุย
มากมึงพูดไป
เฮ้ยมีมีเบอร์ริวใครเล่นเปล่า
คุย ไม่เล่นปืนหมา
ดีดอย่างเฮียเย็ดแม่เมื่อกี้กูยิงอะดีดอย่างเฮียเลย
เออ
<laughs>
เดี๋ยวกูไปชุบน้องก่อน
อี เอ็ม โฟร์ นี่เขินเลยอะ เป้ายังเหินอะกี้
เออ
กูอยากเปลี่ยนปืนเนี่ยแป๊บนึงดีดอย่างเฮียเลยเมื่อกี้
เฮ้ยกูพูดตรงๆด้วย
อะไร
กูจะอ้วกว่ะเห็นไหม
เอ้ยสบายสบายสบาย
จริงด้วย
นี่พี่ไปเวมอกล้องแล้วเหรอพี่พี่
ไหวชิวไหวชิว
พูดตรงด้วยกูจะอ้วกว่ะ
ไกด์
กูไปชุบกันกูไปชุบกัน
จากใจกูเลยเว้ยอ้วกไม่น่าถึงตีสี่
ไอ้ไก่ไม่ได้ไม่ได้อ่ะคนดูคนดูคนดูช่องไก่เอาหน่อยพิมพ์แค่นี้ตีสี่เปล่าคือถ้ามึงกลับมาตีแล้วมึงแบบมึงไม่ใจกับเพื่อนเขาอ่ะคนดูเขาก็รอมึงอยู่
จริง
เออเออยาวยาวโอ้โหยาว
ไอ้เหี้ยชีวิตเนี้ยนานๆทีจะกลับมา stream ไอ้เหี้ยพอเปิดตีมทีปุ๊บก็ทิ้งคนดูคุยจะไหวเหี้ยอะไรไว้ไอ้สัตว์คนเขาก็รออยู่เขาอยากดู
แม่
stream มึงมึงเข้าใจปะเออ
ไม่เคยสัญญากับมัน
ยาวโอ้ โอ้โห
โอ้โหเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
พี่พี่ไกด์ยอมเหอะไม่พี่ไกด์ยอมเหอะยาว
มึงจะมีเพื่อนไปทำไมวะไอ้เหี้ยเพื่อนรอเล่นเกมด้วยเพื่อนชวนเราตัวไปช่วยเล่นเกมมึงก็ต้องเล่นเกมกับเพื่อนหรือเปล่า
โอ้โห
ยาวยาว
เออมึงคิดบ้างเปล่าเฮ้ย
โอ้โอ้โห
กูพูดพูดจนปวดหัวดูดิคิดว่าไง
ดีนะกู
เฮีย
กูไม่สัญญากับมัน
เออนี่นี่นี่ขนาดเน้นอันนี้คือแค่เพื่อนแค่เพื่อนไม่ตีมนะ
กูชุบก่อนกูชุบก่อนกูชุบก่อน
ชุบชุบเลยมึงเชื่อกูดิเดี๋ยวไม่ได้เล่นเพื่อนชุบเถอะ
<laughs>
แล้วบอกชุบชุบผมสักทีพี่
สามเก้าศูนย์จุดเก้าครับ setting ผม
พี่ไกด์พี่จัดไหมเนี่ยพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สด้วยเนี่ย ห้าห้าศูนย์เนี่ยซีรีส์ห้าศูนย์เนี่ย
อะไร โอ้ยไอ้เหี้ยมันยังไม่แหลกเลยมึงให้กูเปลี่ยนละ
โห
<laughs>
แต่ว่าราคาตอนนี้มัน boost อยู่ไหมอ่ะราคาเวอร์มากเลย
โคตรเบอร์พี่
เออราคาราคาเวอร์ไปอ่ะ
กูใช้ เดี๋ยว ทุกวันนี้กูสี่ศูนย์เก้าศูนย์สองคือสองอันเลยนะ
สองตัวในเครื่องเดียวนะ
เออ
โหยเฮียแค่นั้นก็อิ่มแล้วไอสัตว์
เออ
กูสี่ศูนย์แปดศูนย์เนี่ยกู stream คอมเครื่องเดียวยังไม่ lag เลยเฮีย เอาอยู่แล้ว
ไม่พี่พี่กินอยากรู้สึกคอมกากไหม
อะไรนะเอามันทำไม
พี่พี่พี่ไม่พี่อยากรู้สึกคอมกากไหมพี่ stream FiveM ดิ
ทำ จริงเหรอ
คอมเออพี่คอมพี่กากทันทีเลยอะเวลาเขาอยู่คนอยู่เยอะ
หรอ หรอมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
กากทุกคนน่ะ
<laughs> มัน
มันมัน
ไอ้เหี้ย
เป็นทุกเครื่องอะพี่
มันหนักเหรอ
แม็กเทพ
มันเป็นมันเป็นทุกเครื่องอะต่อให้แรงแค่ไหนว่าคนอยู่เยอะแม่งหน่วงยิบหาย
อ๋อคือคือหมายถึงว่ามันเป็นที่ระบบเกมถูกไหม
เฮ้ยใครเอาคูณไกลปะ
ใช่พี่
อ๋อ เอานะ
คูณหกคูณหก
ไม่เอาคุยอะไรอ่ะอ๋อโทษที
ติด ไอ้เหี้ย เล่นเฉย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่คืออะไร Inflatable boat เรือเหี้ยอะไรวะ
ไอเรือยางเรือยางเรือยาง
อ๋อเรือยางเรือยางเออเออเออมึงลองมึงลองใช้ดิเออฟัดเรือยาง
ไม่เอาอะ
เอาเอาอยากรู้ก็ต้องลอง
<laughs> ไม่กดใช้ได้เลยเหมือนจักรยานอะไรเงี้ย
ไปเอาแม็กเทพไหม
รักเทพ
ไอ้กูเอากูเอากู
ไม่พี่พี่พี่ทิ้งแล้วก็มาไอ้มาร์คก็เลย
เออ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาไปเลยไปเลย
ยังไงผมต้องผมต้องลงมาฟาร์มอยู่แล้ว
ไป ไปเอารถร้อยก่อน แต่เอาจริงกูอยากอัพคอมอยู่นะแต่ว่าอัพสักสักสิ้นปีอ่ะไอ้เหี้ยตอนนี้ไม่ไหววะราคามัน
ดีดจัดอะ
เออมันมันต้องรอหน่อยวะ สักสิ้นปีอ่ะให้มันแบบเปิดเปิดไปหน่อยอ่ะไอ้เหี้ยแล้วเราน่าจะแบบได้ได้ราคาลงอ่ะเออ
เปลี่ยนละกูไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยเบอร์ริวอ่ะกู เอ็ม สี่ ละ
พี่มาร์คก็เลยพี่พี่เฟิร์สมาร์คเบอร์เร็วเลย ผมต้องลงไปฟาร์มอีก
ใช่เหรอ
เดี๋ยวลง
จะเล่นจริงเหรอวะ
เล่นเล่นได้ทำไมอะ
แล้วปืนไอ้เหี้ยเนี่ยเขาใช้กิฟอะไรอ่ะ เอ็ม เค สิบสอง อ่ะคือปืนอะไรก็ไม่รู้อะ
คูณสามของดีอะ lightweight lightweight นะ
lightweight lightweight
ของดีแล้วของดี
ต้องไปหา lightweight จากไหนวะเนี่ย
พี่ ตะเกียบไอ้แถวนี้มีคนนั่นน่ะ ไปกันอยู่
เฮ้ยเขาโพป่ะเขาโพป่ะใช่ป่ะ
ไม่เลยพี่พี่
เสียงที่ไหนอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เออเขาดีก็ พูดที่อะไร
เฮ้ยพูดเหี้ยอะไรอ่ะ
หึ
<laughs> ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ พร้อมยังพร้อมยัง ไอเด็กเกิดใหม่อ่ะเก็บของอิ่มยัง
ผมยังไม่ถึงเลยพี่
เออมา
ฮะ
มันมันเพิ่งโดดเมื่อกี้เอง
อ๋อเหรอเออโอเคมาฟาร์มก่อนให้อิ่ม ในเบอร์ริวในบ้านนี้
แล้วไหน lightweight วะ
lightweight หายากหรือเพื่อน มัน drop น้อยแต่ก็มี
กายมึงอิ่มแล้วมั้ง
พี่เฟิร์ส mark ไว้ไหนวะ
อืมนั่นเด็กกู
ไอ้เหี้ยนั่นแหละ
<laughs>
เอ้ยมาเอาตรง กูของเต็มแหละของกูอะ
เฮ้ยมีอาร์คเหลือนะทั้งกูอ่ะอาร์คอะอาร์คกับมินิเหลือ
ฟูฟูเลย กูอยากได้ปืนไอ้ที่มันเป็นนั่นวะไอ้ที่มัน อีกปืนของมินิอ่ะ
เอ็ม เค เหรอ
เออ
นี่ไงที่กูใช้ไง มึงมาแลกกับกูไหมไอ้กาย
มึงใช้ปะ
เฮ้ยเอ้ยไม่ไม่มีมี drop ในโบสถ์มี drop อีกกระบอกหนึ่งในโบสถ์ในโบสถ์
มึง เออกูใช้ก็ได้
เออ
เออ
มีในโบสถ์ในโบสถ์ในโบสถ์ติ๊กหนึ่งติ๊กหนึ่ง
ไม่เป็นไรกูเล่นมินิได้เพื่อนไปไปไป
ไปกูจะเล่นมินิ กูเน้นแผ่นเก่า
แย่งแย่งกันนี่เอา
เอามินิมาไกด์
รถกูจอดไว้ข้างๆพวกมึงนะ
เจอกูไม่
อ่ะให้ ให้
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
อ่ะให้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของกู
ไอ้เหี้ยนึกว่าให้เหี้ยเออ
ของกูเนียนเลยนะตัด
<laughs>
เนียนเลยเดี๋ยวแม่เนียนเลยจะตบคูณแปดกู ไอ้นั่นเนียนเลยนะมึง
ใช่ปะเนี่ย
เออนึกว่าให้ไง
ไม่ใช่กูกู drop กู drop วางบอกไอ้ตัด
กูไปรอบนเขานะ
แม่เนียนเลย
แล้วมึงฟาร์มเสร็จวันไหนวะ
ไปเดี๋ยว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 
มึงไปฟาร์มคนนี่น้อง
ไปไปไป ไปดีไปโอ้ยนายนายไม่ได้โดดใหม่นายจะรีบทำไมล่ะ
เอ้ามึงตายอ่ะ
เออ
หมู่บ้านนี้น่าจะมีคนนะ เฮ้ย คนไฟกันบ้านหลังนี้ ในบ้านเลยติ๊กตึง
อีกคนใครครับเอ่อ เฮโรโรครับผม
นั่นไงว่าแล้วตั้งชื่อนี้ต้องมา
เอ้ยบ้านที่หนึ่งไฟกันน็อกหลัวในน็อกก็หนึ่งหนึ่งได้อยู่นะสิบเก้าสิบสี่กับยี่สิบเก้า
พี่กินมีรถใช่ปะ
ขับไปเลยขับไปเลยมีมีมีไปเลยไปเลยไปเลย
ขึ้นหัวแม่งดิ ขึ้นหัวมันดิ
เฮ้ย
เนี่ยมึงจอดมึง
เฮ้ยซ้ำได้ด้วยเอ้ยมัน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 มึงจอด
โอ้โห เดซโซน
เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไร
เฮ้ย
เออ
กันเนี่ยเออ
เฮ้ยค่อยๆพูดได้ไหมคือมันไม่รู้ว่าต้องทำอะไรเว้ย
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่ตรงมันอยู่ตรงรั้วเลย
มึงไปเลยมึงขึ้นหัวมันเลย
ไอสิบสามกับยี่สิบเก้าเอ้ยมีมีมีตี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ขับเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
ใครขับเนี่ยเย็ดแม่เอ้ยใครขับกูเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงขับอะไรของมึงเนี่ย
มีมี มีสามตี้นะมีสามตี้นะสิบสี่หมดเหลือยี่สิบเก้ากับสิบสาม
ขึ้นสายแป๊บนึง เฮ้ยเลสเลสโซน
เหลือยี่สิบเก้าสิบสาม
เออ
ไหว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 เลโซนกลางเลโซนกลาง
ไม่มันไม่โดนเว้ย
เหรอ
เลโซนกลางเล
เราคนมี
เฮ้ยเฮ้ยดับรถดับรถดับรถด้วยนะ
โซนกลาง
เราคนมีบุญ
ดับรถดับรถดับรถ
โอ้ยเหี้ย
เว้ย
เก็บของอยู่เก็บของอยู่ข้างนอกเก็บของอยู่ข้างนอกตรงมากูเลย กำแพงนี้กำแพงนี้ตัวนึง
ไอ้ไอ้ยังแม่โดนเลยโซน
ไม่โดน
แม่กูว่าโดนว่ะ
มันไม่โดนเว้ย
เออไม่โดน
ไอ้เหี้ยอย่ายืนใกล้กันแล้วกัน
เอาง่ายเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูขับรถเข้าหมู่บ้านนี้ให้ให้มันวิ่งมาชาร์จกูมึงเรายิงฟรีๆกันเลยเดี๋ยวกูรอให้
เออเออเออเอ้ย
หน้าเรามี
เฮ้ย
เห็นเห็น
สามตัวนะกูเห็นสามตัวนะ
ไอ้เหี้ยมึงนะ
กูฉีกซ้ายดีกว่า
ไอ้กูฆ่าซ้ายก่อนดีกว่าปะ
น็อกน็อกน็อกหินน็อก
ไหนน็อกวะ
หินมักมักเขียวมักเขียว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แม่ไม่โดนจริงนะไม่โดนจริงใช่ไหม
ไม่จริงไม่
ไม่โดน
เออ
จริงไม่
ไม่โดน
ไม่ไม่โดนไม่
จริง
ไม่โดนคนมีบุญ
โดนไม่โดนเออไม่โดน ถูก
เหรอ
เออคนมีบุญไม่เคยทำบาป
ที่ตรงหน้ากูเลย
ไม่โดนไม่โดน
มาผมมันน่าจะเล่นมันจะได้เล่นเดี่ยวนะไม่แน่ใจนะ
ถ้าคิดว่าไม่โดนคือไม่โดน
เฮ้ยในบ้านไฟกันในบ้านไฟกัน
ตายแล้วตายแล้ว ตีสามหมดตีสามหมด
อ่าโอเคโอเค อยู่ในบ้านสองชั้นส้มตัวหนึ่งตรงติ๊กกูเลย เฮ้ย เนี่ยแบบ มีคนเช็คกูแถวนี้
ยังไม่มีใครพูดเลย
<laughs> เสียงมันมาเสียงมันมา ไปคำพูดติดปาก อยู่ในบ้านสอง
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นนอกบ้านนะ
อยู่อยู่อยู่ในหลุมในหลุมในหลุมใน
ตรงพี่กินไม่เห็นนะ
เสียงใครไว้สัตว์
หลุม ไม่เป็นไรกูฟังเสียงมันได้มันไม่น่าเข้าหลังกูได้กูได้ยินเสียงมันอยู่
อยากได้อยากได้ตะขบยิบหายเลยวะ
วิ่งอยู่นี่ บ้านชั้นเดียวบ้านส้มสามตัวนะกูเห็นสามตัวนะ
แม่ตรงนั้นมีตะขบปะ
ส้มบ้านกลางแล้วก็บ้านใกล้พวกมึงอ่ะบ้านเหลืองอ่ะ สามตัวแล้ว ตัวใกล้กูอยู่ไหนวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยในบ้านยิงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยแสบ
อุ้ยแสบ
อันนี้แสบอันนี้แสบ
แม่งเอาเจ็บจัด ขอโทษครับพี่
บ้านกลางนะบ้านกลางนะบ้านนี้เลยบ้านบ้านติ๊ก
โอเค
มึงรถมันจอดนี่มันต้องออกเว้ยรอยิงฟรีๆเลยเดี๋ยวมันก็ต้องออกเว้ย
น้ำเงิน แต่รถเราก็จอดโน่น
ตายห่าอยู่แล้ว เออเอ้ยแต่รถเราดีกว่าเรา safe กว่า
โอ้
ให้กูเตลปะล่ะ
หลังบ้านเหลือง
ให้กูเตลให้ปะ
หัวแตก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 บ้านเหลืองหัวแตก
มันคือตัวเดียวกันปะพี่เฟิร์ส
อุ้ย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 
ค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นผมมองไม่เห็น
มันเจ็บมันเจ็บหมดเลยเจ็บหมดเลยเจ็บหมดเลย
กูถึงละ วิ่งมาหน้ากู บ้านชั้นเดียวหน้ากูเลย
ไปข้างบ้าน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 ตอนนี้
อุ้ย ไอ้โลกูยิงยางเขา
มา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 
ไกด์ล็อกหน่อยดิไกด์
เออกูล็อกให้อยู่
มีสโมองป่ะพี่เบิร์ดมีสโมองป่ะ
ที่มี
ดับได้นะดับโอเค
เฮ้ยกู
ล้มหนึ่ง
พี่เบิร์ดเสียงรถมาหลังนะ
ไม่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 มันน่าอยู่ขอบวง แค่เกาะหัวกูไปหมดเลยสัตว์
มีศพอยู่ข้างหน้าพี่เบิร์ดเจ็บได้นะ
เนี่ย
ลงมาละ นั่นตรงนี้เลย
ล้มสอง
อ้าวอ้าวอีเสร็จกู มาชุบเพื่อนดี
ชิดบ้านให้ชิดบ้านให้
อยู่ในบ้านหน้ากูมันอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กหน้ากู
เพื่อนดี เออมาชุบเพื่อนซะไอ้สับมาชุบเพื่อนเร็วๆ
เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่ไกด์เป็นไรพี่
เออ ได้แน่นอน
อยู่หน้ากู
รอเลยกูรอรอ
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งกูหลบอยู่กูหลบอยู่มันเหลือหนึ่ง
รอเลย เอาเฮ้ย มันอยู่ข้างหน้ามึงเหรอ
ใช่ใช่หน้ากู
เอาชิบหายแล้ว
บ้านชั้นเดียวบ้านชั้นเดียว
รอเลย ไอ้เราไม่ได้คิด
บ้านนี้บ้านนี้
ในบ้านใช่ปะ
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
บ้านเหลืองเหรอ
เฮ้ยโอ้เจ็บมากไอ้เหี้ย อย่าซ้ำกูอย่าซ้ำกูโอเครอด
ชิบหายแล้ว
เจ็บมากเจ็บมากอยู่ในบ้าน
โอเคเพื่อนเค
หน้าปั๊มยานะหน้าปั๊มยานะออกมาลีกูได้นะกำแพงนอกกู
เวงเวงเวง
safe อยู่
กูวิ่งเอง
ไม่อยู่ไหนวะ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านตัวท้ายติ๊กหนึ่งในบ้านในบ้านในบ้านข้างในบ้านเลย
บ้านไหนบ้านไหน
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
ในบ้านติ๊กหนึ่งในบ้านติ๊กหนึ่ง
ตายตายตาย
เออหมด
เหี้ย
เหี้ย
เหี้ยกูเกิดทำอย่างงี้
โอเคจบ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 
กูเกิดทำอย่างงี้ตาย
ไอ้เหี้ย ไปเอารถไปเอารถ
รีบชุบรีบชุบนะ
ไอ้
โอ้ยรถอะไรอ่ะเท่ว่ะ
เหี้ยแม่งบวกสามก่อสามไอ้เหี้ยตายโคตรยากเลย
เฮ้ย bro come on
โอเค ดียาแป๊บ แอสตันมาตินนะคันนี้ โกครับ
นี่มีมี lightweight ป่าวะ
ไม่ไม่
ในส่วนมีปะ
ไม่มีพี่
ไปเร็ว
มายังอ่ะขึ้นครบยังอ่ะ
ก็รอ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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยสงสารคนไม่ได้เก็บของด้วยดิ
เออไปเลยเพื่อน
มันมีบวกกันตรงนี้นี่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 
เย็ดข้อมูลครบ
เอาไง
เฮ้ยซ้ายยิงนะ
ซ้ายเมียนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยซ้ายก็ยิงว่ะ
บ้านนี้บ้านนี้ นี่เห็นบ้านแล้วมันเขาโดด
เฮ้ยมันไม่เห็นรถป่ะเห็นรถป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงฟังกูไปชาร์จกันด้านซ้ายเราไปตีมันดิด้านซ้ายขึ้นเขาเลยขึ้นเขาเลยไอ้ไอ้เฟิร์สขึ้นนี่นี่นี่มันมันเอาให้มันอยู่นี่มันอยู่ติ๊กหนึ่งโดดร่มไปชาร์จกัน
เออเออเออ
นี่นี่นี่
มึงฟังรู้เรื่องเหรอ
เก้ากับสิบห้า
<laughs> อะไรนะพี่ไก่
ฟังรู้เรื่องปะ
กูก็พยายามฟังให้รู้เรื่องนี่แหละ
<laughs> มันอยู่ติ๊กหนึ่งมันมัน
กูเล่นตามติ๊ก
มันอยู่ติ๊กหนึ่ง
มันเล่นชาร์จกัน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออ โอเคได้ละไป
ระวังหลังนะ
ช่างแม่งหลัง บ้านนะอยู่บ้านแล้วก็เดินนี้ตามกราฟกูบ้านกับกราฟกูฆ่าเขาใกล้ก่อนเดี๋ยวเว้ยมีเขาใกล้เรานะ
บนหลังคาเห็นปะเห็นบนหลังคาปะ
เฮ้ยโอ้โหใครยิงวะ
เฮ้ยเฮียใครยิงอ่ะ
ไอ้เหี้ยใครยิงวะ
มันจะน็อกแล้วหลังคา
เหี้ยแม่มันจะล็อกพ่อมึง
ก็เฮียแล้วมึงจะยิงทำไมมันต้องให้เห็นครบก่อน
ใกล้เรามีใกล้เรามีใกล้เรามี
หายอย่างเงี้ย
เฮ้ยวิ่งลงไปชาร์จแล้ววิ่งลงไปชาร์จแล้ววิ่งลงไปชาร์จแล้วไม่มีไม่มีใกล้ไม่มีแล้ววิ่งลงไปชาร์จแล้วนี่นี่นี่ตัวมันตัวนึง
ตาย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 เจ็บจัดเลยเจ็บจัดเลย
ล้ม
อยู่ไหนอะใกล้มึงเหรอ
ใช่ใช่ mark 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 ผมเจ็บจัดเลยเจ็บสัสๆเลยอะ
เฮ้ย เหี้ยโลไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เด็กเวร
<laughs>
กูต้องมาชุบมึงอีกไอ้เหี้ย
ล้มสอง
ใกล้ๆรถเอายัง
ตายแล้วตายแล้ว
ตัวเมื่อกี้ที่ไปกินที่ไปกินยิง
เหลือบ้านเหลือบ้าน
ไอ้ตรงต้นไม้กินโดนร้านนะ มันมีรถปะ
อยู่บ้านชั้นสองอยู่บ้านชั้นสอง
จัดการรถมาดิ
มันมีรถมันมีรถ รถอยู่หลังบ้านจริงๆรอมันขึ้นรถได้นะยิงฟรีหมดเลย วิ่งออกมา สองตัว รถหนึ่งเหลือหลังรถ
ซ้ำดิ
น็อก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 
มันต้องออกอ่ะ ถอยก็ได้นะจริงๆแล้ว นี่ซ้ำให้ ในหมู่บ้านน่าจะรีกันวะตัวที่กูยิงน็อกอะ
วงมันเบาไม่เหรอวะล้อมึงก็ได้มั้ง
ไปแล้วเพื่อนกูไปแล้ว
เออ
มันซ้อนได้ปะวะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปเอง
เอ้ กูไปละ
ไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลย
เดี๋ยวเราต้องไปเอารถไอ้โลมึงเอารถไปรับมันดิ
เจาะยางไปแล้ว รถระเบิดแล้วมันต้องวิ่งไงไกด์
กูไปหาที่เล่นให้โล
โอเคเงี้ย
เอ้ยสุดท้ายกูไม่
เอารถไปรับมันเลย
เอารถมารับหน่อยเฮ้ยไกด์เรามีรถนี่นี่นี่ข้างล่างเหรอเพื่อน ไกด์เอาเลยเพื่อน ข้างล่างเห็นปะ
มีใช่ไหมพี่
เฮ้ยไกด์ระวัง ไอ้เหี้ยจอยางจอยางละจอยางละมันจอยางละไม่มีไม่มีต้อง
กิน
มามามากำลังไปรับกำลังไปรับ
กลับไปกลับขึ้นรถเนาะ ไกลไกลมา ไปมึงนะ
เฮ้ยมีคนทำนะ
นอกบ้าน นอกบ้านขวามือโอเคไปก็ได้วะเหี้ย หรือจะข้ามก่อนดีไว้ไกด์
เดี๋ยว
ไปดีกว่าไปดีกว่า
ทิมได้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 เลยตรงกูทิมได้เลย
เออ
กูจะตายแล้ว
เออเออเออ
ไปเถอะ
วงแรงวงแรงปั๊มยาปั๊มยา
กูมาเชียร์ให้แล้วเพื่อน
first aid ทีนึง first aid ทีนึง
กูจะตายแล้วไอ้เหี้ย
first aid ดิ first aid ดิ first aid รออยู่รออยู่เดี๋ยวพร้อมกันกูขับให้กูขับให้สับไป เฮ้ย
อือหือ
ชิบหายแล้ววะไกด์ต้องปั๊มยาวะกูไม่ได้วะ
ใช่เหมือนกัน โอ้ยเฮียผมไม่ทันแล้วเนี่ย น็อกสองอะ
ไป
เออ โอ้
ไกด์มาไกด์
<laughs> ไอ้เหี้ยไก่
ไอ้เหี้ยเอาปั๊มยาอีกทีนึงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไก่
เดี๋ยว
ปั๊มยาอีกทีนึงไกด์
สองไม่ใช่หรอ
บ้านเหลืองบ้านเหลืองบวกกันเขาบ้านเหลือง
กูเอายาขี้ยากูไม่มี
ขับไป
ไปไปไป
ขับเลยขับเลยเดี๋ยวกูดับให้ ขับแล้ว
มึงทิมมึงทิมมึงทิมเข้าห้องน้ำไหม
แต่มึงเก่งเหี้ยก่อนให้กูจะจิ้มกูจะตายวงไอ้เหี้ย
แบแบเด็กแบเด็กได้ไกด์
ต้องปั๊มยาทีนึงไอ้เหี้ยกินกูตายเหี้ยแม่
ไม่ไม่ขับเข้าได้เลยนะไอ้เหี้ยชิบหายละต้องปั๊มต้องปั๊มต้องปั๊มไกด์ต้องปั๊มแล้วต้องปั๊มแล้ว
ทำไมมันดูซุนๆวงจังวะ
ไปไกด์อะไรละ
มึงขับดิ
เห็นยาเปล่าเห็นยาเปล่า
มึงขับดิมึงขับดิ
มึงนะครับครับไอ้เหี้ย
เฮ้ยพวกมึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยโทษโทษโทษ
มึงทิมนี่ได้นะ
มึงไม่ก็ มึงอะไม่ค่อยขับอยู่ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยโทษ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 
ฮัลโหลเพื่อน mark สามก็เล่นได้มันอยู่ตรงมันอยู่ตรงเขาเหลือง
เออเออขอปั๊มยาแป๊บ โอเคโอเคขอปั๊มยาไอ้ไกด์ปั๊มยา
นึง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 กูนึงนึงกูปัญญาก่อนไอ้เหี้ยแป๊บนึง
มึงมึงทิม
ไอ้ไกด์ระวังหลังมานะจุ่มโซนจุ่มโซน
มึงทิมตรงนั้นเล่นได้หมดเลย
โอเคโอเคที่ไหนที่สามเหรอ
เออใช่ไม่รู้ว่ามีคนเปล่าเอ้ยมีคนอยู่บนเขามันกำลังลงมา
โอเคได้ได้ได้ตรงนั้นได้เฮ้ยไกด์หลังมากูบังให้กูบังให้กูบังให้
ไปไปไป ขึ้นรถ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 
ไม่ได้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 เดี๋ยวนึงไปก่อนไกด์ไปก่อน
ไปไปฮะ
เลขสามชนได้ชนได้ชนได้
อ่ะไกด์รอ กูรอละกูรอละ
เร็ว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 ขึ้นรถขึ้นรถ
ไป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 เฮียยาหมดว่ะ
ไม่กูมียา ดรอปให้ดรอปให้
มาสาม
เฮ้ย
อุ้ยฮ่าเออเดี๋ยว
ชนได้
เอาคือเอาคือกูมาได้คือกูมาได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืนให้เดี๋ยวคืนให้เดี๋ยวคืนให้คืนแล้วคืนแล้วคืนแล้ว
เอาคือกูมาได้คือกูมาได้
มาสามชนได้ยิงฟรีหมดเลยเพื่อน เร็ว
เออไอ้เหี้ยนึงไอ้
รถ โตเกียวดิฟอยู่โตเกียวดิฟอยู่แป๊บนึง
รอไม่รอ เปิดเอาหนึ่งเพื่อน
ล็อกหนึ่งข้างบนอ่ะ
สวยไอ้ไกด์
โอ้ยแม่ขวาก็ยิง
ไปขวามีอีก
เออโอเค save แล้วจบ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 
โอ้ยเหี้ยแป๊บนึงไอ้สัตว์มีสโมกปะ
น็อกโซน
ไป
ไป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 ยาไป
ไอ้สโมกตาม โอ้โหเย็นแม่ปวดแขนเลยกู
ฮัลโหลมึงมึงทิมมึงทิม mark สามแล้วรับพวกมันได้หมดเลยนะเว้ย
มา รถรถสามยางรถสามยางว่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวกู
มาร์คสามวะ
smoke ให้ไกด์อันนึง
mark สาม
เวง
mark สามมึง
งานนี้ต้องมีผู้เสียสละเวงไอ้สัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ยเวงงานเนี้ย เฮ้ยไม่ได้วะ
น็อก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 แล้วน็อกแล้ว
smoke น็อก smoke น็อก smoke น็อก
ไม่ได้ไปต่อไม่ได้
ไม่เป็นไรพี่ไกด์เอาตรงนั้นก็ได้
ตรงนี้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 พ่อ
ตัวไป smoke น็อกแล้ว
เกียร์น็อกพอ
เย็นแม่ได้เวลากูละ
ตรงนี้ตัวนึง แล้วก็หินข้างบนตัวนึง
รับรับได้หมดเลยรับได้หมดเลย
พี่ไกด์เห็นขวาปะ
โอ้ยเย็ดแม่เอ้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยรถติดรถ <laughs>
อยู่ไหนแล้ววะ
ไหนวะ
เฮ้ยสโมกออกซ้ายออกซ้าย
มาแล้ว
ตายตายขวาตายขวาตาย
ซ้ายซ้ายไกลซ้ายซ้ายมาขี้มาร์คมาร์ควิ่งลงแล้วต้นไม้
สองตัวนะสองตัวนะสองตัวนะ
โดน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 สองเมตรไกด์
ตัวหลังเจ็บจัดเลยตัวหลังเจ็บจัด
เฮ้ย เฮ้ยแม่แม่
ความยาวครับค่อยๆค่อยๆด้วยค่อยๆด้วยฟัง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 เราอยู่ในวงเรา
เออเออกูยิงให้อยู่
เฮ้ยเราเรากูจะระเบิดเหี้ยโอ้โหเย็ดแม่เราก็ระเบิดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อยู่ในวง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยรถระเบิดทับไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ระเบิดไอ้ระเบิดเนี่ยวะ
เฮ้ยนอนกดอะไรวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกระบาลแตกเนี่ยวะ
เฮียยาหมดว่ะ
กูมีกินข้างในมีอีกอันหนึ่ง
เออกูต้องเก็บไว้ก่อนอันนี้ ล้มมันตัวขวาล้ม เหลือซ้ายสองตัว หายไปหนึ่ง วิ่งมาชิดแล้วพวกแม่งอ่ะวิ่งมาชิดแล้ว
เออ
ไอ้มึงอยู่แถวๆห้องน้ำได้นะเฟิร์ส
เออเดี๋ยวกูเล่นให้
เออเออ
กูเล่นซ้ายให้
หาตัวหาหาหาตัวให้กูที
มันมีเนินว่ะ
สมองหน้ากูแสดงว่ารีกัน ล้มหนึ่ง
เหี้ยวะ
ล้มสองแล้ว
ไอ้มันตายโซเป็นตัวหนึ่งปะ ตัวตัว
เจ็บแล้วหน้ากู
ทางขอบวง
เหลือสองตัวท้าย
เออมึงมึง save ไว้มึง
ต่อจากห้องน้ำอ่ะ
save ไว้มึง save ไว้มึง save ไว้ อยู่ตรงไหนวะ
ตายแล้ว
โอ
อ้าว
้
ไอสัตว์เอ้ยดีนะมันตายโซนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้ว่าระเบิดแม่งระเบิดแล้วเหี้ยกองฟางกูแตกอีโดนตายโดนรถทับเลยสัส ไอ้เหี้ยโคตรนรกเลยเหี้ย timing กู
ไอ้ไก่มึงทำดีๆดิไอ้เหี้ย
กูลุกไอ้เหี้ยมันทำเราไม่ได้เล่นนานอ่ะเพื่อนมันเหี้ยมึง
ทำไมมันดีดอย่างนี้วะ
ไอ้เหี้ย อากูลกเลยสัตว์เลยเมื่อกี้
ไอ้ไก่ไอ้เหี้ยแชมป์เก่านะเว้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจ้องแชทขำกูไม่หยุดเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยแชมป์เก่าเลย
เฮ้ยกูเป็นแฟนเก่านะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเราแชมป์เก่านะเพื่อน